พบกับเรื่องเล่าจากครูมัดซีในตอนที่เก้านะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่นอกสถานที่นะคะ เสียงอาจจะอื้ออึงหน่อย แต่เนื่องด้วยว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วก็พยายามที่จะ แบ่งเวลามานะคะ เนื่องจากว่าต้องไปทำงานข้างนอก เป็นเวลาเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็คือในช่วงที่เราเรียนชั้นประถมปีที่หกถึงประถมปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหนองยางนะคะ ก็มีเรื่องราวตามภาษาเด็กบ้านนอกนะคะ เราก็มีจุดประสงค์อย่างเดียวว่าเออพอเราไปโรงเรียนแล้ว เราอยากไปให้ทันโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนสายก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ ก็ที่นั่นถ้าหากว่าใครไปโรงเรียนสายก็จะโดนทำโทษนะคะ อ่าเราก็เลยใช้วิธีการบางวันนะคะ เราเสร็จจากการเก็บน้ำยาง ช้านะคะ เราก็จะโบกรถซึ่ง ในยุคนั้นก็จะมีถนนเป็นถนนดินลูกรังเนาะ มีรถผ่านบ้างแต่ไม่ใช่รถประจำทางนะคะบางทีก็โบกรถ เอ่อโบกรถหกล้อหรือรถบรรทุก สินค้าต่างๆ แล้วก็ เคยถึง โบกรถที่มันเป็นรถบรรทุกน้ำนะ ที่มีแทงน้ำใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนะคะ เราก็ถ้าหากว่าเนื่องเนื่องด้วยเรามีพวกเพื่อนหลายคนเวลาโบกรถทีก็ พยายามแทรกไปกันได้ ไม่นึกถึงอะไรเลยขอให้ได้ไปถึงโรงเรียนอย่างเดียวนะคะ ก็ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ไปโรงเรียนทันทีนี้เรามีอยู่สามคนด้วยกันนะคะ เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยเรา ไปช้า เนื่องจากว่าเก็บน้ำยางเสร็จช้า เราก็เดินไปถึงโรงเรียน เสร็จแล้วก็ คุณเราก็แอบไป อยู่ข้างๆห้องเรียน ซึ่งห้องเรียนก็จะเป็น พื้นห้องอ่ะ มันจะเป็นแค่เป็นพื้นดินธรรมดา แล้วก็ ฝาห้องก็กั้นด้วย ไม้ไผ่ นะคะ ครูกำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์ ปกติครูคณิตศาสตร์ก็จะเป็นคนดุอยู่แล้วใช่ปะ นี้เราก็กลัวกลัวครูดุใช่ไหมเรายังไม่เข้าห้องเรียนรอให้หมดชั่วโมงก่อนแต่ว่าในขณะรอเราก็ไปนั่งแล้วเราก็ได้ยินครูสอนเราก็นั่งเรียนไปด้วยแต่เราเรียนนอกห้องเรียนไง เรียนไปเรียนมา ก็มีเป็ด ของภารโรงนะคะ ซึ่ง บ้านภารโรงก็อยู่ใกล้โรงเรียนนะเป็ดก็เดินมา เป็นฝูงเลย เราก็มันก็เดินมาที่เราเราก็ไล่เป็ด แล้วเป็ดก็แตกแตกฝูงแตกกระเจิงไปครูก็ตกใจนึกว่า เป็ดภารโรง โดนหมาไล่ใช่ปะครูก็ออกมาดู มามาเจอพวกเราสามคนนั่งอยู่นะคะ แล้วเราก็เลยความลับก็แตกวันนั้นนะคะครูก็เรียกเราไปทำโทษนะคะ เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการทำโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่ คือมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เรากลัวแหละ แต่ว่ามันมีความจำเป็น นะคะก็ ในเรื่องราวของชีวิตในวัยเด็กนะคะ ถ้าเป็นเด็กรุ่นนี้คงไม่เจอสภาพแบบนี้ใช่ปะ อ่านะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปมาเจอกันอีกนะคะ ถ้าเสียงไม่ชัดเจนก็ไม่ว่ากันนะคะ ใน ในคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ